สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งที่ป้าเปียกพามาเลาะดู กล้วยไม้ป่าวันนี้นี่ก็คือแดงอุบล อ๋อไม่ใช่ค่ะ ขอโทษทีกุหลาบดงนะคะ มีทั้งสีม่วงสวยเห็นไหมคะ สีม่วงแล้วก็มีทั้งสีออก เหลืองอมม่วงนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยเนาะ พามาดูไอยเรศช่อนี้ที่บานเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะงาม มากๆเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ กุหลาบดง ที่เมื่อก่อนนี้ เพิ่งจะตูมนะคะ แต่วันนี้บานแล้วนะคะ บานสวยงามทีเดียว ป้าเปียกพามาดูนะคะ ที่โรยไปบ้างแล้วก็มีนะคะ ที่ที่บานก่อนนะคะ เยอะนะคะ เยอะมากเลยตรงนี้ ก็จะห้อยย้อยลงมาเป็นช่อยาว จนกว่าเอ่อจนเกือบจะถึงพื้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ชมความสวยงามของกุหลาบดงนะคะ โหซุ้มนี้เยอะนะคะ นี่ป้าเปียกให้ดูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ยุงตัวเล็กก็เยอะนะ มีบัวนะคะ มีบัวกำลังบานสวยนะคะ บัวหลวง สีชมพูนะคะ กำลังจะตูมก็มีอีกนะคะ อันนี้เป็นดอกแสงตะวันหรือหรือแสง อาทิตย์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ ที่เขาเรียกสวยงามทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นแดงอุบลนะคะ ที่ป้าเปียกอ๋อไม่ใช่โทษทีกุหลาบดงนะคะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบดงอีก ช่อทางหน้าบ้านทางนี้นะคะ ก็สวยงามเหมือนกัน ที่บอกว่าถ้าบานแล้วจะพามาชมอีกก็นี่แหละค่ะ สวยจริงๆ หอมด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนี่ถ้ากลิ่นหอมออกไปทาง YouTube ได้นี่ก็โหสุดยอดเลยนะเนี่ย เพราะว่าหอมมากนะคะ นี่อันนี้เป็นกล้วยไม้ป่าของป้าเปียกนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งกุหลาบดงมีทั้งมาลัยแดงนะคะ ที่ที่กำลังบานสวยอยู่ตอนนี้หอมด้วยแหละ อันนี้ก็มาลัยแดงนี่ ยาวออกมาแล้วนะคะสำหรับ ไอยเรศคู่งามนะคะ ตอนแรกที่เราเห็น เพิ่งจะเป็นช่อตูมเล็กๆ แต่ตอนนี้เริ่มที่จะยาวออกมาอีกหน่อยก็คงจะบานสวยงาม เวลาที่บานสวยๆจะพามาดูอีกนะคะ อันนี้ในคอนเซปต์ที่ป้าเปียกเคยพูดนะคะ ความสุขหาได้ไม่ยากสร้างเองได้ อันนี้ก็คือป้าเปียกกับคุณลุงก็ได้นำมาปลูกเอาไว้นะคะ ตอนแรกปลูกก็ดูแลรักษาค่อนข้างจะยากอยู่นะคะ กว่าจะติดตายไปก็เยอะ แต่พอเรารู้ว่าจะต้องมาให้เขาอยู่ที่ต้นไม้นะคะ แต่ต้นไม้ของเราก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่เยอะเนาะ แต่ก็พอที่จะอาศัยได้บ้างเล็กน้อย แต่ถ้าไม่เยอะจนเกินไปอะนะคะ มันก็มีความสุขเมื่อเขาออกดอกมา ก็ให้ผลตอบแทนต่อจิตใจของเรานะคะ เพราะว่า มันทำให้เรามีความสุขนะคะ เห็นหน้าตาเขามาเยี่ยมแล้วก็ดีใจนะคะ ส่งกลิ่นหอมมาเลยแบบเนี้ย ค่ะ ก็นี่แหละป้าเปียกก็มาแบ่งปันความสุข ให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ให้ดูชมดอกไม้ กล้วยไม้ป่านะคะ จะมีอายาเรศด้วยมาลายแดงและก็จะมีตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเน้นที่กุหลาบดงจะออกเยอะมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ชอบใจก็กดไลค์ให้ป้าเปียกด้วยนะคะ และถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดให้ป้าเปียกด้วย แต่ถ้าใครกดให้แล้วไม่ต้องกดอีกเนอะ <laughs> มัน ถ้าใครกดให้แล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ